เขาว่าไงครับก้าวใครในขอเสียงตบมือดังๆยาวๆาวให้หัวหน้าพรกของเราใจรัดกุลาชน <kys! S 1> ในขอเสียงคนรักปร,ประนชาปไตยหน่อเล่าในขอเสียงประชาชนหนเล่าโบกเข้าไปดักๆ กับการเมืองแบบนี้ชะเกัใดใช่้อไม่ช่้อซ่งจะเก่งไตายสิบเกิดแสนจะไม่พี่น้เป็กเกียรติสูขสูตรองกชีวิตผมที่ได้มีโอกาสรับใช้ประเทศชาตริรับใช้พี่น้องประชาชนทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมพักกันมาตั้งแต่อนาคตใหม่ และก้าวไกลเป็นความรู้สึกที่ผมจะไม่มีวันลืมครับพี่น้องครับถึงวันนี้ผมยืนต่อหน้าพี่น้องประชาชนขออำลาพวกท่าน ในฐานะนักการเมืองในฐานะผู้แทนราษฎรในฐานะแคนดิดเนายกรัฐมนตรีที่มาเป็นระดับหนึ่งของประเทศไทยแต่ถ้าพวกท่านยังต้องการและส่งเสียงออกมาดังกันผมจะขอกลับมาใหม่ในฐานะประชาชน สู่ไปกับพวกท่นันถึงแม้ว่าเขาจะตัดเศษผมไปแต่เขาตัดใจผมจากประชาชนและประเทศไทยไม่ได้ และผมก็หวังว่าเขาจะตัดใจผมไปจากประชาชนไม่ได้เช่นเดียวกัน เป,เป็นน้ำตาแห่งความดีใจครับไม่ใช่น้ำตาแห่งความเสียใจ สงสัยพวกนี้ไปหาพี่สซลยุต้องเพลงแล้วฉันจะยืนทักน้ำตาให้เธอรู้ว่ายังทนไหวของใครนะโอตอบานใช่ไหมแต่ผมอยากจะบอกกับพี่น้องประชาชนว่าผมมีความมั่นใจเหลือเกินในเพื่อน ที่สู้กันมาตั้งแต่อนาคตใหม่ตั้งแต่ก้าวไกลพวกเขาจะสามารถทำให้ประเทศไทยเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีได้แนะ่นอนพี่นกประชาชนยังจำได้ไหมวันที่เราชนะในวันที่ทุกคนคิดว่าเราแพ้ วันที่เราชนะในเกมที่ถูกดีไซน์มาให้เราแพ้เราชนะได้เพราะอะไรไม่ใช่ว่าท่านเชื่อในตัวผมแต่ท่านเชื่อในตัวของพวกท่านเองว่าพวกท่านทุกคนมีอำนาจเพียงพอที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ได้จงจำความรู้สึก,กวันนั้นไว้ ถ้าจะไม่มีผมอยู่ในตำแน่งรัฐบาลไม่มีผมอยู่ในรัฐสภาไม่มีผมอยู่ในการเมืองไทยถ้าผมยังอยู่ในใจของพี่โน้องประชาชนและพี่โน้องประชาชนยังเชื่อบ้านในพลงของตัวเองประเทศไทยเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมแน่นอนครับพี่โน้องครับ แต่ในขณะเดียวกันขอให้พี่น้องฟังคำของผมเอาไว้ว่าถึงแม้ว่าพวกเขาจะทำอะไรเราไม่ได้เขาอยากได้อะไรเราจะไม่ให้พวกเขาเด็ดขาดเขายุบพักยุบโลโก้ยุบสีไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดเขายกความหลักของเราได้สาเร็จเมื่อไรเท่ากับเรายกประเทศไทยใส่พานเงินมอบให้เขาทันทีเราจะยอมเขาไหมครับพี่้องจะยอมเขาไหมครับพี่้องจะยอมเขาไหมครับพี่้องเพราะฉะนั้นวันนี้เศร้ากดแขน เสียใจได้แค่วันนี้วันเดียวพรุ่งนี้เราเดินหน้าต่อไปเพื่อรัฐบาลที่ดีที่สุดเท่าที่ประเทศไทยเคยมีมาใช่ไม่ใช่พี่น้องใ,ในขณะเดียวกันเรื่องที่สำคัญที่สุดเราจะชินชากกับเรื่องแบบนี้ไม่ได้โดยเด็ดขาด พี่โนโ้อประชาชนเห็นผมยืนอยู่ตรงนี้มีน้ำตาแห่งความดีใจเล็กน้อยไม่มีความเสียใจแม้แต่เนิดเดียวเพราะผมได้ทับเต็มที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำทุกอย่างที่ผมมีผมมอบให้พี่โน้องประชาชนไปหมดแล้วแต่พี่โน้อประชาชนห้ามชาชินกับแบบนี้โดยเด็ดขาดระบอบ คนทำรัฐประหารได้ดีได้ดีเป็นรัฐมนตรีเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้แต่คนที่ประชาชนเลือกมาถูกแบนไว้แล้วก,การเมืองพ่โน้องประชาชนอย่าชินอย่าชาอย่ายอมโดยเด็ดขาดถ้าเราชนะคะแนนนี้เขาไม่ยอมข้าหน้าเราจะชนะจนกว่าเขาจะยอมใช่ไหมใช่ ปี2570อย่างน้อยที่สุอย่างน้อยที่สุด,ด270คนเอาแบบชัวร์ๆ300ไว้ก่อนไม่เป็นไรแต่มันจำยากโปรเจกต์200 2570 270โอเคไหมพีม่นอ้องจะให้ดีไปถึง300เลย แล้วถึงวันนั้นพิธาเลิมเจอรัรจะเป็นคนสุดท้ายในประวัติศาสตร์การเมืองไทยที่ต้องมายืนพูดแบบนี้พรรคเก้าไกลจะเป็นพรรคสุดท้ายที่โดนเลือกมาโดยพี่น้องประชาชนแต่ถูกทำให้มาลายหายไปโดยคนไม่กี่คนเมื่อเรามีพลังมากขนาดนั้นยืดกอดไมยไปเลย ต่อไปนี้ไม่มีการยุบพรรคต่อไปในประวัติศาสตร์การเมืองไทยต่อไปและที่สำคัญที่สุดไม่มีการทำรัฐประหารอีกต่อไปแล้วมายืนยันร่วมกันว่าอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนว่าคุณนะครับ